สวัสดีครับ
ความในใจที่ฉันและเธอปิดไว้ ไม่กล้าแสดงออกไป ต้องเก็บเอาไว้อยู่อย่างนั้น
เป็นอารมณ์ที่ลึกเกินความผูกพัน มันฟ้องว่าเราอยู่ใกล้กัน และมันไม่อาจห้ามใจ
หยุดฟังเสียงของหัวใจเปิดใจรักสักวัน
จากที่ตรงนี้ มีกันและกันจะกลัวอะไรทำไม ใครร้องได้
มีเพียงเราที่เข้าใจไม่ว่าเรื่องใดก็ไม่สำคัญ เพียงแค่มีเธอและมีฉันรู้รู้กันอยู่ข้างใน
กลัวใครจะมองว่าผิดอย่ามัวต้องติดต้องเก็บเอาไว้ แต่คำว่ารักไม่มีเงื่อนไข มันอยู่ที่หัวใจ ของสองเรา ยอดมากนะ แต่ทางชายเลิฟซิงต้องร้องให้ทุก
เพลงสองได้ไหมอ่ะ
ใครจะมีคำถามอะไรแบบไหน จะคิดจะมองแตกต่างยังไง
คำตอบคือเธอเท่านั้น หยุดฟังเสียงของหัวใจเปิดใจรักสักวัน
จะกลัวอะไรทำไม
แค่มีเพียงเราที่เข้าใจไม่ว่าเรื่องใดก็ไม่สำคัญ เพียงแค่มีเธอและมีฉันรู้รู้กันอยู่ข้างใน
รบกวนทุกท่านนะฮะ ช่วยหันมามองน้องๆสองคนนี้ด้วยนะ เบามาก
เพียงแค่มีเธอ
และมีฉัน
รู้รู้กันอยู่ข้างใน
ใครจะมองว่าผิดอย่ามัวต้องติดต้องเก็บเอาไว้
รักไม่มีเงื่อนไข มันอยู่ที่หัวใจ ของสองเรา ขอบคุณมากครับ
ไม่มีเงื่อนไข
รักไม่มีเงื่อนไข
ไม่มีเงื่อนไขเดี๋ยวซิงเกิลต่อไปรักไม่มีเงื่อนงำนะฮะ
นะ
แต่ยังไม่ได้แต่งนะฮะ
คาดว่าจะโดนกว่าซิงเกิลนี้อีกนะ
เออ
เก็บไว้ก่อนเพราะว่าเปิดตัวนี้ถือว่าเป็นซีรีส์ใหม่นะ
เออ
เออยังไงฮะ
Love Sick ซีซั่นสี่นะฮะ
อะไร
ซีซั่นสี่
คู่เรา
สองคนนี้
อ่า
ยังไม่
เซ็นสัญญาไว้แล้วนะ
ยังไม่พ้นซีซั่นสองเลยนะ
Love Sick ไม่ซีซั่นสี่เป็นเป็นกัปตันกับไว้ตอนโตนะ แต่ว่าเป็นเป็นความลับว่าใครเป็นกัปตันใครเป็นไว้ต้องไปดูกัน
แล้ว เออ แล้วจะมีฉากถูหลังกันในห้องน้ำไหมคะ
เขาถูกันไปตั้งแต่เด็กแล้วตอนโตเขาไม่ถูแล้วตอนโต advance กว่านั้นนะฮะ
โตไม่ถูแล้ว เป็นถูถูอย่างอื่นแทน
เอาหยุดไว้ที่
ซีซั่นสองก่อนแล้วกัน
ถูแขนถูแขนขา
เอาหยุดไว้ก่อนเป็นโปรเจกต์ที่ยังยังต้องเก็บพับไปก่อนนะฮะนะฮะ
อ่า
เป็นโปรเจกต์ที่ ยังไม่น่าเกิดขึ้น
ผมว่าสิบแปดบวกเกินนะครับ
เอออ่ะคิดอะไรคิดถึงอะไรกันอยู่ฮะ
ฮะคิดถึงพี่นุ้ยเลย
ฉันไม่ได้เกี่ยว
ตอน
คิดถึงนุ้ยและความรักของ
อะไรจุดนี้เลยอ่ะ
คิดถึงพี่นุ้ยตอนกำลังถอดเสื้อแล้วก็ฉีดสเปรย์กันแดดสิบห้าวินะฮะ
นุ้ย
ก็คิดสกินซันสเปรย์โอ้ย
อ่าเฮ้ยเดี๋ยวเขาหาว่าเราพูดเกินเวลา
ไม่จริงๆเราคิดถึงความรักแบบทุกๆรูปแบบอะครับที่จริงๆแล้วมันอาจจะมีอุปสรรคเข้ามาคนรอบข้างอาจจะไม่เห็นด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ่าจริงๆ
ฮะ
ครับอืม
คือจริงๆรักนี่มันไม่มีเงื่อนไขนี่มันได้หลากหลายมาก
หลากหลายมาก
เออ